ถานการณ์น้ำบริเวณพื้นที่เขตเทศบาลเมืองหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ตอนนี้ทรงตัวคาดว่าหลังเที่ยงคืนวันนี้ระดับน้ำจะเริ่มลดลงค่ะ กรณีพนังกั้นน้ำหน้าสวนดงตาลฝั่งถนนพิทักษ์ตำบลหล่มสักอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์แตกส่งผลให้มวลน้ำมหาศาลจากแม่น้ำหล่มสักทะลักเข้าท่วมตัวเมืองเขตเทศบาลหล่มสักล่าสุดถนนหลายสายที่เคยมีน้ำไหลเชี่ยวเริ่มนิ่งขึ้นบางจุดระดับน้ำยังคงสูงแต่ไม่เพิ่มขึ้นเหมือนก่อนหน้าโดยเจ้าหน้าที่และประชาชนยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนางสาวทักษอรสว่างวโรรสเจ้าของร้านขายลอตเตอรี่เปิดเผยว่าน้ำหลากครั้งนี้เป็นรอบที่ 3 ภายในเดือนกันยายนแต่ว่าระดับน้ำเริ่มทรงตัวและลดลงเร็วกว่ารอบแรกชาวบ้านยังคงตื่นตัวเตรียมพร้อมหลังได้รับข้อความแจ้งเตือนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำให้สามารถป้องกันและเคลื่อนย้ายสิ่งของได้ทันเวลาทั้งนี้คาดว่าถ้าหากไม่มีเหตุการณ์สุดวิสัยหรือมวลน้ำระลอกใหม่ระดับน้ำจะเริ่มลดลงต่อเนื่องหลังเที่ยงคืนวันนี้ขณะที่หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยังคงตั้งจุดประสานงานและเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ